สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่ติดตามและ ดูคลิปผมมาตลอดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แนะนำ เบื้องต้นนะครับวิธีการใช้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ บาคลิปหลายๆคลิปผมก็สอนเล่นไปแล้ว แต่ว่า คลิปนี้ก็คือจะมาทั้งสอนเล่นและสอนเก็บด้วยนะครับ วิธีการใช้ก็ ใส่แก๊สเข้าไปนะครับให้มันตรงกับเข็มข้างในมันจะมีเข็มอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ ใส่แก๊สให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ ให้รูนี้ มันตรงกันกันฝั่งนี้ทั้งสองฝั่ง ท่านท่านจะหันไปทางไหนก็ได้แต่ขอให้รูมันตรงกันนะครับ เพื่อที่จะให้มันดูดอากาศได้ คายอากาศให้มันดูดอากาศเข้าไปในนี้ได้สมบูรณ์แบบ นะครับเอาไว้ ไล่นกไล่ คลิปก็ตกเปล่าไม่รู้เอ่อเอาไว้ไล่นกไล่กาได้นะครับนี้ สบายเลยนะครับ อย่างพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าที่เอ่อ เอ่อมีบ่อกุ้งบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วนกมากวน ไอตัวเงินตัวทองมากวนอะไรเงี้ยครับ พี่สามารถยิงขึ้นฟ้าได้เลยนะครับเสียงดังนะใช้เสียงได้นะครับ เป็นสิบสองมิลนะครับใช้เสียงได้นะครับเสียงค่อนข้างดัง ยังไงครับนี่มันจะก้องตุ่มนิดนึงแต่ถ้าเกิดมันไม่ก้องตุ่มมันก็จะ มันก็จะประมาณนี้ถ้าไม่ก้อง เนี่ยครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้ในระดับหนึ่งมันจะค่อนข้างดังในระดับหนึ่งนะครับแน่นๆเสียงดังแน่นๆลูกสิบอ่า จะเป็นใส่ลูกสิบสองมิล ท่านจะไม่ใส่ลูกก็ได้เอาไว้ไล่เอาไว้ไล่นะครับเอาไว้ไล่เฉพาะไล่เอาไว้ไล่นกพิโร่งพิราบอะไรเงี้ยครับ ถ้าท่านไม่อยากจะไปทำร้ายมันนะครับ ส่วนปืนเนี่ย ปืนเนี่ย มันอยู่ในค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกกฎหมายสักเท่าไหร่นะครับ พี่ๆทุกคนต้องเล่นแล้วให้มัน เอ่อรักษาตัวเราด้วยและ และเอ่อ อะไรอะ ความเสียเวลาของเราด้วยนะครับถ้าเกิด มีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ พี่ก็ ถอดนะครับถอดมันจะติดเข็มมาอย่างนี้ พี่ก็ดึงเข็มออก นะครับ วิธีถอดนะครับเนี่ยถอดอย่างนี้เลย เอาเข็มใส่ไว้ในนี้เหมือนเดิม นะครับแล้วพี่ก็ถอด อย่างนี้นะครับถอดนะครับ ถอด ออกนะครับแล้วเก็บนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้นะครับ อ่าเราถอดได้นะครับถอดเลยเราถอดเลยครับ เราถอดเลย เราก็ถอดอย่างนี้ถอดอย่างนี้เลยครับ ถอดเลยครับ ถอดแล้วก็เอาไป ไว้ที่ไหนก็ได้ครับ อย่างนี้ก็สามารถยิงไม่ได้แล้ว ยิงไม่ได้แล้วนะครับอย่างนี้ก็ยิงไม่ได้แล้ว ซึ่งมันมันเป็นแค่ฟืนธรรมดาอันหนึ่ง มันเป็นฟืนธรรมดาอันเดียวนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้ เป่าเล่นนะ ลูกดอกได้ครับ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนละนะครับ ขออย่างเดียวขอให้เราเก็บ ถอดเก็บนะครับถอดเก็บ ให้มัน ให้มันถูกต้องนิดนึงอะครับพอปืนเรามันถอดได้นี่ครับใช่ไหม นะครับเวลาประกอบก็ประกอบอย่างนี้แหละประกอบเล่นแล้วก็ขันลำกล้องเข้าไป พอลำกล้องผมขันได้ผมไม่ได้ใช้สวมเอานะครับผมใช้ขันเอา ก็ใส่ชุดแก๊สเข้าไป เอากระป๋องใส่ อย่างนี้ ป๋องใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ สวมมันไปตรงๆ แค่นี้นะครับ ให้รูมันตรงกันให้รูให้รูล่างกับรูบนมันตรงกันแค่นั้นแหละเอาไว้ดูดอากาศครับ นี่เท่านี้ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ แต่ผมอยากแนะนำว่าถ้าอยากจะเลิกเล่นเราจะไม่ใช้อย่างเงี้ยครับ ผมอยากจะให้ถอดทิ้งซะอยากจะให้ถอดเก็บนะครับอย่าให้เอาอย่าเอาไปพิงไว้แบบนี้ ไม่ดีนะครับไม่ดีแน่นอนนะครับ ผม ไม่อยากจะให้ ผู้เล่น มีปัญหานะครับมีปัญหา ผมฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับข้อ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะครับ นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามมันก็คือปืนนะครับ ผม <laughs> ไม่มันถ้ามันผิดพลาดอะไรขึ้นมามันก็ทั้งเสียทั้งเวลาเสียทั้งตังค์นะครับ ผมฝากไว้เท่านี้แหละครับเล่นก็ให้เล่นระมัดระวังหน่อย ถ้าเราไม่อยากจะใส่ลูก เราก็ใช้เสียงเอาไว้ไล่มันได้นะครับ ส่วนตัวผมเองผมไม่เคยได้เคยได้ค่อยได้ยิงหรอกครับผมก็ ยิงแต่กระป๋องเล่นอย่างเดียวผมยิงเน้นกระป๋อง ผมแม่นกระป๋องครับยิงกระป๋องอย่างเดียวครับ ยี่สิบสามสิบเมตรเราก็ยิงกระป๋องเอาครับผมเล่นกระป๋องผมไม่ได้เล่น สัตว์นะครับ อืมแต่ถ้าใครเล่น อ่ะนะนั่นแหละถ้าใคร ออกถ้าเป็นสายล่าหน่อยผมก็อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน นะครับเพราะว่ามันก็เป็นอาหาร เนาะมันเราก็พูดยากอ่ะอืม เอาเอาเป็นว่าเข้าใจกันทุกคนนะครับเนาะ ผมก็ฝากไว้แค่นี้แหละปืนสำหรับปืนผมนะสำหรับของค่ายผม หรือว่าค่ายไหนๆก็แล้วแต่ นะครับ ขอให้เราถอดเก็บ เล่นแล้วให้มีสตินะครับไม่ใช่เอาไป เมาแล้วเอาไปยิงเล่นอะไรกันก็ไม่ใช่นะครับ เล่นแล้วขอให้มี มีสติหน่อยนะครับ เล่นให้มันระวังเล่นให้มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยแต่ตัวเราด้วยและ คนรอบข้างด้วยนะครับอย่างบางทีเราเล่นเนี่ยเสียงมันดังเนี่ยบ้านข้างๆเขาก็ไม่พอใจถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องเรานะ ถ้าเป็นเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ย ก็ ยังไงอะญาติพี่น้องเราเขาก็ยังอารมณ์อร่วยได้อยู่แต่ถ้าเกิดเรา มันบ้านข้างๆเนี่ยมันไม่ใช่ญาติพี่น้องเรานะครับ บ้านข้างๆอาจจะไม่ใช่ญาติพี่น้องเป็นคนอื่นที่มาอาศัยอยู่อะไรเงี้ยเขา หมั่นไส้เราได้ บางทีลูกหลานเขานอนอย่างเงี้ยครับเราไปยิง ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างเงี้ยครับ นะครับมันก็จะซวยไปกับเราด้วยนะครับ ลูกหลานเขาก็สะดุ้งตื่นผวาอะไรเงี้ยครับนะ ถ้าอย่างบ้านที่ บ้านที่อยู่ห่างห่างไกลบ้านที่อยู่ในป่าแบบผมเงี้ยแต่ผมก็รอบๆข้างบ้านบ้านผมก็มีแต่ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นซึ่งเวลาที่ผมเทสปืนลองปืนผมก็ไม่เคยได้ใส่ลูกหรอกนะผมก็เทสแต่เสียงเอาอย่างเดียว ใส่ลูกผมก็ยิงเข้ากับต้นไม้ยิงเข้ากับ ต้นมะพร้าวที่ตายแล้วอะไรเงี้ยยิงเข้ากับยอดมะพร้าวมั่งอะไรเงี้ยครับผมยิงไปแบบนั้น <coughs> นี่มันก็ยิงลงดินไปซะแต่ยิงลงดินก็ต้องยิงลงดินที่นิ่มๆนะครับถ้าเกิดยิงลงดินแข็งๆมันก็จะสะท้อนไปได้อยู่ ครับ เล่นกับมองซ้ายมองขวานิดนึงนะครับ ปืนผมมันใช้งานง่ายนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็จะอย่างเงี้ยนะครับที่ผม เสนอออกไปในคลิปแรกก็ใส่ลูกให้มันตรงๆซะนะครับแล้วก็เวลากดก็เอาปลายกระบอกปืนลงอย่างนี้เพื่อที่จะให้กระป๋องแก๊สเนี่ยมันตั้ง พอแก๊สเรามันเป็นแก๊สหน้า ถ้าเราไปฉีดอย่างนี้แก๊สมันจะเป็นไอนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนิดนึง อืมมันจะอย่างเงี้ย มันจะไม่ติดนะครับมันจะเป็นควันนะครับ ผมปิด นี่ครับเห็นปะ นี่ เนี่ยมันจะอย่างนี้มันจะเป็นควันนะครับ ซึ่งควันเนี่ยมันก็คือควันน้ำมันนะครับควันแก๊สนั่นแหละครับ มันไม่ติดนะ ยิงฉีดอย่างนี้ฉีดไม่ติดนะ เนี่ยฉีดอย่างเงี้ยเนี่ยฉีดเราเปิดวาล์วแล้วเราไปฉีดธรรมดาอย่างเงี้ย ฉีดไม่ได้มันยิงไม่ติดนะครับ นี่ฉีดต้องฉีดอย่างนี้นะครับแล้วถึงจะยิง นี่นะครับ ถึงจะยิงได้นะ เสียงดังฟังชัดนะครับถ้าใครที่เคยเล่นปืนผมมาก่อนเราจะรู้นะครับว่า อืม นี่ก็ สล็อตเปลี่ยนได้นะครับของผมมันจะถอด เนี่ย นี่ครับ ยกนิดหน่อยก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ สำหรับปืนผม ตรงนี้มันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงเพราะว่ามันผม ซ้อร่องซ้ออะไรมัน เหมือนกับว่าแค่ครอบสายไฟไว้เฉยๆไม่ให้มันโชว์สายไฟแค่นั้นแหละครับ นะครับ ใช้งานก็ เราก็เลิกเลิกใช้งานเราก็ถอดมันซะ เท่านี้ นะครับ ถอด ถอดชุดนี้ออก ถอดออกถอดออกเก็บไว้นะครับถอดออก มันก็จะเหลือแค่ท่อนเดียว สั้นๆเลยนะครับมันจะเหลือแค่ท่อนนี้ นะครับ ผมก็ขอฝากไปด้วยนะครับวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการเก็บ ใช้งานต่างๆผมอยากจะให้ ปืนมันใช้งานได้นานๆและ ทนๆนะครับอืมบางคนเนี่ยเออผมบอกจะบอกอีกกรณีหนึ่งก็คือบางคนอ่ะ กินเหล้าเมากันเงี้ยแล้วเออยิงกระป๋องกันยิงแข่งกันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายลืมเอาลูกออกอันนี้คือแปดมิลนะไอ้ลูกแปดมิลนะ ลืมเอาลูกออกลำกล้องพังเลยครับ มันก็สนิมอ่ะมันก็จับกับอลูมิเนียม ลูกเหล็กมันเป็นสนิมใช่ไหมล่ะมันก็ขัดกับอลูมิเนียม พังครับ ผมตีไม่ออกเลยเนี่ยยังอยู่อีกกระบอกหนึ่งพี่ที่ทำงานเขาเอามาให้ ก็คือหัวเป็นหัวหน้าด้วยเขาก็ เขาเล่นแล้วแบบว่า เออเขาคงลืมเอาลูกออกแหละ เขาเล่น แล้วเขาก็วางไว้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตั้งไว้เงี้ยแม่เหล็กมันก็ดูดอยู่กับลูกตลอดเลย พอมันเกิดสนิม เรียบร้อยครับจับกับอลูมิเนียม แทงก็ไม่ออกครับเนี่ย แต่ลำกล้องมันไม่เป็นไรหรอกครับลำกล้องมันคืออลูมิเนียมอยู่แล้วสำหรับแปดมิลลำกล้องเนี้ยเนี่ยแต่อันนี้มันจะเป็น พี วี ซี อยู่ในครับ สิบสองมิล แต่ถ้าเป็นแปดมิลก็จะเป็นอลูมิเนียมรูในเป็นอลูมิเนียมครอบด้วยอลูท่ออลูมิเนียมอีกรอบหนึ่ง ซึ่งจะค่อนข้างที่จะตรงและแม่นมากนะครับ อ่าโอเคครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ผมก็ขอฝากพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมผมไว้ด้วย และ ถ้าเอ่อ ยังไงอ่ะ ขอฝากความปลอดภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับปืนแล้วก็ ทางกฎหมายด้วยนะครับ ผมขอฝากไว้เท่านี้แหละนะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ